เลยค่ะ สวย มีขนุน อู้มีต้น ต้นอะไรคะนี่ ต้นยางนาด้วยเหรอ โอ้ เยี่ยมมากเลย เช้านี้เอาต้นไม้ไปปลูกหลายต้นนะคะ คุณพ่อบ้านเป็นคนจัดการเองหมดเลยนะคะ เราก็ให้กำลังใจดีเนาะ ถ้าเอาต้นไม้ไปปลูก มีต้นอะไรบ้างลำไย ต้นคูน เดี๋ยวเรามากินข้าว ปกติพี่โกก็จะเวลาเดินทางนะคะ พี่โกก็จะเอาขวดน้ำไปด้วยนะคะ กระป๋องน้ำไปด้วยนะคะ เป็นกระป๋องน้ำส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเราป้องกัน พี่โกทำอย่างนี้มานานแล้วล่ะนะคะ หลายปีแล้ว เวลาเราจะไปไหนเราก็เตรียมเอากล่องน้ำไปด้วย กระบอกน้ำไปด้วยนะคะ เพื่อเราป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เราเราเนี่ยติดเชื้อโรคจากนะคะ ภาชนะที่เรากินนะคะ วันนี้เรามากินปิ้งปลา ปิ้งไก่นะคะ ส้มตำ ตำถั่ว ข้าวเหนียว สุดยอดมากเลย น่ากิน น่ากิน ข้าวเหนียวกล่องโตๆ